สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีครูปลายทางเรียนปลายทางทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้พบครูสาวนีในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะเสียงอาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะคะเนื่องจากเป็นไข้หวัดยังไม่หายดีเท่าที่ควรนะคะค่ะวันนี้เสนอเรื่องของเอกลักษณ์ไทยนะคะหัวข้อเอกลักษณ์ไทยนักเรียนคะเมื่อนึกถึงคำว่าเอกลักษณ์เอกลักษณ์หมายถึงอะไร คำว่าเอกเอกคืออะไรลูก เอกหนึ่งเอกลักษณ์ก็คือหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวของไทยเรานักเรียนนึกถึงอะไรบ้างเดี๋ยวครูจะถามทางนี้ทีละคนนะคะ ให้นักเรียนตอบว่าเอกลักษณ์ของไทยนึกถึงอะไรบ้าง อาชนิการ มองกล้องลูก
ขนมไทยค่ะ
นึกถึง
ขนมไทย
ขนมไทยทัศเทพคนต่อไปส่งไมค์ต่อลูก
ประเพณีไทยครับ
ค่ะ
ประเพณีไทย
ประเพณีไทยค่ะ คนต่อไป
การแกะสลักของไทยค่ะ
การแกะสลักของไทยแบบเพิ่งแกะมาหมาดๆคนต่อไปค่ะ ส่งไม้ให้เพื่อนลูก
โบราณสถานของไทย
โบราณสถานของไทย
ครับ
คนต่อไป
บ้านทรงไทยค่ะ
บ้านทรงไทยเห็นไหมคะยังมีมากมายลูก
การกราบไหว้ของไทยไทยครับ
การกราบไหว้มารยาทไทยใช่ไหมลูก ต่อไปค่ะ
วัฒนธรรมไทยครับ
ค่ะ
วัฒนธรรมไทยครับ
วัฒนธรรมไทยต่อไปค่ะ ไม่ลอยก็ได้ลูก
อาหารไทยครับ
ค่ะ
อาหารไทยครับ
อาหารไทย ใช่ไหมลูกกว้างนะเนี่ยอาหารไทยเอาไม่เป็นไรเอาคนต่อไป
วัตถุของไทยค่ะ
อะไรนะคะ
วัตถุโบราณของไทยค่ะ
วัตถุโบราณของไทย
สถานที่สำคัญของไทย
สถานที่สำคัญของไทยโอ้โหเริ่มกว้างแล้วไปเป็นเอกลักษณ์แล้วเริ่มกว้างแล้วอะ
ดนตรีไทยดนตรีไทย
ดนตรีไทยนี่แหละค่ะใช่เลยเจาะจงดีนะคะ ได้ไหมคะ อ้าวพร้อมแล้วลูก
การแต่งกายแบบไทยค่ะ
การแต่งกายแบบไทยใช่อะไรอีกอ้าว
โบราณวัตถุ
คะ
โบราณวัตถุ
เพื่อนตอบแล้วค่ะลูก ถอนหายใจเฮ้อเอาของเราไปทำไมเราคิดอยู่เมื่อกี้นี้เอง ลองคิดใหม่สิคะอะไรดี ให้เพื่อนตอบก่อนลูกให้เพื่อนตอบก่อน
ผ้าไหมแบบไทยๆค่ะ
ผ้าไหมไทย
ไหม
มีอย่างอื่นไหมคะเพราะผ้าอยู่ที่หน้าคุณครู
วัฒนธรรมไทยค่ะ
คะ
วัฒนธรรม
เพื่อนก็ตอบแล้วลูก คนต่อไป
สำนวนไทยครับ
คะ
สำนวนไทยครับ
สำนวนไทยเอกลักษณ์สำนวนไทย ก็ได้ลูกก็ได้ต่อไปลูก อ้าว จบไปใช่ไหมคะไม่ลอยสิคะไม่ลอย คนไหนก่อนดีเอาข้างหลังก่อน หทัยสิริหทัยสิริ อะไรคะ
ผ้ามัดหมี่ค่ะ
ยุ่งกับผ้าคุณครูอีกแล้วลูก คุณครูบอกห้ามตอบผ้าเพราะผ้ากองอยู่เต็มโต๊ะเลย คุณครูยกตัวอย่างผ้าหนูเอาอย่างอื่นสิคะลูก
สมุนไพรไทยค่ะ
สมุนไพรไทย
การรำของไทยครับ
ครับ
การรำครับ
การรำอ๋อการรำแบบไทยได้ ศิลปะ การรำ
โบราณสถานของไทยครับ
ตอบแล้วสิครับ คิดก่อนให้เพื่อนตอบก่อน ส่งมาให้เพื่อนลูก ยังมีอีกมากมาย
ภาษาท้องถิ่น
ค่ะ
ภาษา
ภาษาของไทย ภาษาท้องถิ่นหรือภาษาไทยลูก
ไงดี
ได้ภาษาของไทยก็ได้นะคะ
มรดก
มรดก
โลกของไทยค่ะ
อะไรลูก <laughs> มีลุ้นมีลุ้นอะไรนะคะ
มรดกของไทยค่ะ
มรดกของไทยเพิ่งเรียนมาใช่ไหมก็เลยตอบซะเลยอ้าวคนต่อไป
การละเล่นเด็กไทยค่ะ
การละเล่นเด็กไทยได้ เอกลักษณ์
ตัวอักษรไทยค่ะ
ตัวอักษรไทยได้พยัญชนะไทยไงคะ วัชนีคะ
ธงชาติไทยค่ะ ธงชาติไทย
ธงชาติไทยก็ได้ลูกธงชาติไทยเอกลักษณ์ของเราธงไตรรงค์
พระพุทธรูปของไทย
พระพุทธรูปของไทย พระพุทธรูปของไทยก็กว้างนะเนี่ยลูก
เพลงไทยเดิมค่ะ
กว้าง คะ
เพลงไทยเดิม
เพลงไทยเดิมแบบไทยๆเพลงไทย
ตัวเลขไทยค่ะ
ตัวเลขไทยคุณครูพัชรินเพิ่งสอนมา ตัวเลขไทย ใช่ไหมคะ
สำนวนไทย
ครับ
สำนวนไทย
สำนวนไทยเอ๊ะคุณใครตอบแล้วนะมานะ นึกออกไหมลูกอะไรอีก ครับเอาคุณครูให้นึกก่อนลูก เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาคนต่อไป
มวยไทยค่ะ
ค่ะ
มวยไทย
คุณครูไม่ได้ยิน อ๋อมวยไทยได้สิลูกเอกลักษณ์ไทยใช่แล้วมวยไทย
เครื่องดนตรีไทยค่ะ
เครื่องดนตรีไทยเพื่อนตอบแล้ว เอ๊ติ๊กตอกติ๊กตอกนึกออกไหมลูก ส่งมาให้เพื่อนก่อนลองนึกดูนะคะ
ของเล่นแบบไทยค่ะ ของเล่นแบบไทย
ของเล่นแบบไทย ตอบแล้วการเล่นแบบไทยอะลูก คุณครูให้นึกก่อน ให้เวลาคิด ส่งมาให้เพื่อนข้างหน้าก่อนเผื่อเขาคิดได้ก่อนหนู
สมุดลายไทยค่ะ
สมุดลายไทย
สถานที่ท่องเที่ยวของไทยครับ
สถานที่ท่องเที่ยวของไทย เอ๊กว้างเหมือนกันนะ
วัดของไทยค่ะ
ค่ะ วัดของไทย <laughs> คนต่อไป
อารยธรรมของไทยครับ
อารยธรรมของไทยโอ้โหเก่งมากเอาปรบมือตัวเองด้วยนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะตอบได้เจาะจงแล้วก็ถูกต้อง นึกนักเรียนหญิงนึกได้ถึงมวยไทย มวยไทยเป็นกีฬาที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย ก่อนที่จะต่อยมวย นักมวยต้องทำอะไรก่อนลูก พิธีไหว้ครูนักเรียนเห็นประเทศไหนเคยดูมวยปั้มไหมลูกมวยปั้มที่คนตัวใหญ่ๆเล่นไงเคยดูไหมคะ โอ้แล้วก็นุ่งกางเกงตัวเดียวใช่ไหมลูก ขำ เขามีการไหว้ครูเปล่า ไม่มีนะคะ เคยดูมวยสากลที่เขาชกกันไหมคะแชมเปี้ยนโลกเขาไหว้ครูก่อนหรือเปล่าคะมา ต่างประเทศลูกต่างชาติไม่แต่นักมวยไทย ก่อนขึ้นชกเขาทำไมก่อน ไหว้ครูพิธีไหว้ครูของไทยอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยนะคะเราต้องยึดถือปฏิบัติเอาไว้นะคะทำไมครูสาวนีไม่ให้ตอบผ้าไทยเพราะคุณครูมีผ้ามาให้ดูด้วยนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยผ้าลายไทยนะคะคนไทยทำได้สวยงามด้วยลูกนะคะ สวยไหมลูก สวยนะคะเดี๋ยวถ้ามีเวลาคุณครูจะให้ดูที่มาของผ้าแต่ละผืนว่า กว่าจะเป็นผ้าลายไทยแต่ละชิ้นนั้นนะคะใครเป็นคนทำ นะคะและทำไมเขาถึงได้ทำได้สวยงามแบบนี้นี่เป็นผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้ายถ้าเป็นผ้าไหมจะเป็นไงคะลูกถ้าผ้าไหม จะเหลือบนะคะ จะเป็นเงาเงาสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือเอกลักษณ์ของไทยนะคะ นักเรียนก็เข้าใจได้ ค่อนข้างจะถูกต้องเกือบทุกคนนะคะค่ะเราศึกษาความรู้เรื่องของเอกลักษณ์ไทยกันเลยค่ะ เอกลักษณ์ไทย